ส่วนประเด็นที่ เก้า ที่เราเขียนมานะฮะ comma but เนอะ but after period of nineteen ninety-five นะฮะปรับนิดหนึ่ง บอกแล้วนะแก้เป็นถ้า however ใช้ไปแล้ว เราก็อาจจะว่า nevertheless หรือ nonetheless ก็ได้นะที่ใช้แนะนำลองใช้ว่า nonetheless เนอะ nonetheless comma in the period after nineteen ninety-five comma แล้วอะไรก็ว่าไปอย่างนี้ก็สวย หรือจะแก้นะให้มันเป็นประโยคที่มันดู academic มากกว่านี้นะ ก็ทำได้นะ ลองดูประโยคที่ฉันแนะนำตรงนี้เนาะ Despite a slight decrease in nineteen ninety-five comma เนอะ fish consumption has increased dramatically to approximately eight hundred fifty by twenty ten เอาละฮะ เท่านี้เลย ประโยคนี้ดูสวยกว่ากันเยอะเลยงั้นเราใช้โครงสร้าง despite บอกว่าเมื่อก่อนนี่มันเป็นอย่างนั้น ก่อนหน้านี้เป็นอย่างนั้น แต่ตอนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะฮะ Despite a slight decrease in nineteen ninety-five โอเคนะได้เนาะแล้วก็ตามด้วยคอมมาแล้วอะไรก็ว่าไป พวกนี้ทำเราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple